คือหมู่ภิกษุบวชใหม่มื้อนี้แหละ เฮาก็แนะนำกัน แนะนำมาแบบใดก็ซ่าง เป็นลูกพุทธเจ้าคือกันนั่นแหละ ผู้ใดฝึกอิหยังได้ มีหยังแนะนำทางดีกันได้ ก็แนะนำกัน ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายบวชเข้ามาแล้ว ถ้าบ่มีกรรมฐานก็แปลว่าบ่มีเครื่องอยู่ เป็นคือชาวบ้านทั่วไปนั่นแหละ เฮาภิกษุตักเตือนภิกษุด้วยกันได้นะ แต่ว่าฆราวาสเตือนภิกษุได้คือกัน บางทีเห็นหมู่ภิกษุเฮ็ดหยังบ่ถูก บ่กล้าบอก บ่กล้าปาก บ่กล้าเว้าเด้ ย้านบาป ย้านแต่บาปเด้เนาะ แต่ว่าในผู้ที่ตักเตือนได้ก็ขอให้รู้พระวินัยแหน่จักหน่อยหั้นล่ะว่า จั่งสิตักเตือนได้เด้ จิตตคฤหบดี ลาวเป็นผู้รู้แจ้งในพระวินัยเด้ ลาวจั่งสามารถตักเตือนภิกษุได้ สมัยครั้งพุทธกาล